สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกันใน รายวิชาภาษาไทยนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ ในเรื่องของคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมจากเรื่องไตรภูมิพระร่วงตอนมนุสสภูมิ ในเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะครับจะปรากฏความเชื่อนะครับหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะความเชื่อเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา อันที่หนึ่งนะครับก็คือความเชื่อเกี่ยวกับบุญกรรม นะครับจะเชื่อว่าตัวของกุมารที่อยู่ในท้องแม่นะครับเขาเชื่อว่าตัวของกุมารเนี่ยก็จะอยู่รวมกับอาหารที่อยู่ในท้องแม่นั้นก็เผาไหม้ไปทีละน้อยทีละน้อยแต่ตัวของกุมารนั้นไม่ไหม้ครับเพราะว่าบุญนั้นได้ห่อหุ้มตัวกุมารเอาไว้นั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยในการเกิดนะครับจะมีลมที่เรียกว่าลมแห่งกรรมนะครับหรือลมกรรมมัชวาทที่จะพัดให้เด็กเนี่ยกลับหัวลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะชี้ให้เห็นว่าการเกิดของมนุษย์นั้นนะครับก็เป็นไปด้วยแรงกรรมนั่นเองครับ ความเชื่อเรื่องภพภูมินะครับในเรื่องนี้จะพบว่ามีการนำเสนอความเชื่อเกี่ยวกับภพภูมินะครับโดยตรงโดยเฉพาะในเรื่องนี้เนี่ยอย่างชื่อเรื่องเนี่ยไตรภูมิพระร่วงก็เป็นการนำเสนอความคิดความเชื่อและแนวคิดนะครับทางพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับภพภูมิต่างๆ ก็จะปรากฏในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขุมนรกนะครับชื่อสถานที่ในนรกก็คือภูเขาคังไคบรรพตนะครับหรือว่าเป็นการพูดถึงสัตว์ที่จะเกิดจากนรกจากเปรตแล้วก็สวรรค์ โดยความเชื่อ ที่ปรากฏอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด จะเห็นได้ว่าการเกิดของมนุษย์ในเรื่องนั้นนะครับก็มีที่มาทั้งสิ้นก็จะเป็นผลที่มาจากนรกก็ดีมาจาก สวรรค์ก็ดีหรือว่ามาจากภพภูมิอื่นๆก็ดีซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดของชีวิตต่างๆนะครับยกเว้นผู้คนที่จะ บรรลุนะครับผู้ที่จะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ขีณาสพนะครับก็จะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากสังสารวัฏนี้นะครับไปสู่พระนิพพานนั่นเอง ความเชื่อเรื่องเทวดาและอมนุษย์นะครับในเรื่องก็จะพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับ เทวดาที่เกิดอยู่ในสวรรค์ความเชื่อเรื่องสัตว์นรกความเชื่อเรื่องเปรตนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อชดใช้บาปกรรมในสถานที่หรือว่ารับบุญในสถานที่นั้นๆเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกมนุษย์นะครับเพื่อที่จะสั่งสมบุญและก็ชดใช้บาปกรรมของตนเองต่อไป ความเชื่อเกี่ยวกับพระ ปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์และพระอัครสาวก ในเรื่องนี้ก็จะพูดถึงว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ขีณาสพและก็พระอัครสาวกนั้น ก็ต้องมาเกิดอย่างโลกมนุษย์เช่นเดียวกัน แต่การมาเกิดนั้นพระพุทธองค์ผู้คนทั่วไปจะหลงลืมในเรื่องของช่วงเวลาที่อยู่ในครรภ์มารดาความเจ็บปวดที่อยู่ในครรภ์มารดา แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับพระอรหันต์พุทธเจ้า พระองค์จะระลึกรู้และคำนึงรู้อยู่ทุกเวลานะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดไปกับการที่ต้องอยู่ในครรภ์ของมารดาแต่อย่างไร ด้วยบุญของพระองค์นั้นได้ห่อหุ้มเอาไว้นั่นเอง ความเชื่อเกี่ยวกับการเกิด ในเรื่องนี้จะพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับการเกิดไว้หลายประการด้วยกัน อันที่1ครับ ความเชื่อเกี่ยวกับการเกิดเรื่องของ ตัวของเด็กนะครับ เมื่อเกิดออกมา ถ้าเกิดว่าตัวของเด็กนั้นตัวร้อน ก็แสดงว่าเกิดจากนรก หรือ อบายภูมินะครับ ที่เป็นสิ่งที่ไม่สบายกายไม่สบายใจเลย มันก็คิดถึงความเดือดเนื้อร้อนใจกระวนกระวาย รวมไปถึงตัวของแม่ด้วย เมื่อ ท้องตั้งครรภ์เด็กเนี่ยก็จะมีความเดือดเนื้อร้อนใจกระวนกระวายนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ที่มาจากสวรรค์ก็จะมีลักษณะที่เนื้อจะเย็นนะครับ ร่างกายจะเย็นเมื่อคลอดออกจากครรภ์มารดา และแม่เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เย็นเนื้อเย็นใจไปด้วย ความเชื่อเกี่ยวกับการเกิดอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเด็กที่เกิดมานั้นเกิดมาจากนรกภูมิ เปรตภูมิ หรืออบายภูมิทั้งหลาย เมื่อเกิดมาเนี่ยก็จะมีอาการร้องไห้มาก่อนเลยนะครับ จะร้องไห้เลยเมื่อเกิดปุ๊บร้องไห้เลยนะครับ แสดงว่าคำนึงถึงความลำบากเมื่อครั้งที่อยู่ในอบายภูมิเหล่านั้น ผู้ที่เกิดมาจากสวรรค์นะครับ ก็จะมีลักษณะที่เมื่อเกิดออกมาจะหัวร่อ เพราะคำนึงถึงความสุขเมื่อครั้งตนได้อยู่ในสวรรค์นั่นเอง และสุดท้ายนะครับคือความเชื่อเกี่ยวกับลมกรรมมัชวาท ลมกรรมมัชวาทก็คือลมแห่งกรรมครับ เป็นลมที่พัดให้เด็กเนี่ยกลับหัวลงและคลอดออกมานั่นเองครับ ครับผมสำหรับความเชื่อนะครับในเรื่องไตรภูมิพระร่วงก็จะเห็นได้ว่ามีความเชื่อที่หลากหลาย โดยเฉพาะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะครับ หากนักเรียนสนใจอ่านเรื่องเพิ่มเติมนะครับ สามารถศึกษาได้จากหนังสือวรรณคดีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ